จ่ายภาษีแล้วประชาชนได้อะไรเหรอคะดูค่ะ ล่าสุดตอนนี้ ภาษีกูไปลงที่แก๊สน้ำตาแล้วค่ะแก๊สน้ำตาไม่ได้ไว้ใช้กับคนที่จ่ายภาษีไหม อีดอ พี่เป็นไรพี่เป็นไร ล้างน้ำล้างน้ำเร็ว ถอดชุดออกเลยพี่ถอดไหมไม่ถอดไหมลุงถอดไหม
ไหวไหมครับ
ไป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 เร็ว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  ทางนี้ครับขอมาข้างหน้าครับ ภาษีกู ภาษีกู